กราบสวัสดีนะครับ พี่น้องที่รับฟังรายการอยู่นะครับต้องขอโทษนะครับ รถติดเหมือนกันเนาะ
รถติด
ตรงสี่แยกนี่ปกติไม่ค่อยติดเท่าไหร่วันนี้ติดพอสมควร
เขากำลังทำถนน
ไฟแดงรอหลายนาทีเหมือนกันนะครับก็ มาพบกันอีกครับวันนี้ตั้งใจมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ย พอพูดเสร็จก็เข้ากรุงเทพ ไปไต้หวันเลยเดินทางไปสัก3 วันนะครับวันอาทิตย์จันทร์อังคาร ก็เป็นการกระชับมิตรนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลไต้หวันเนี่ยเขาอยากให้สสเมืองไทยเนี่ยได้ไปดู บ้านเมืองเขาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับจะได้เอามาพัฒนาหรือจะได้เอามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็เชิญไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วครับก็วันนี้ตั้งใจว่าเครื่องบินออกประมาณบ่าย 2เนี่ยครับ 10 โมงผมก็ต้องไปแล้วนะครับ
แล้ววันอาทิตย์หน้าก็คงจะนำมาเล่าสู่กัน
วันอาทิตย์หน้าก็จะเล่าให้ฟังนะครับนี่มาเล่าเรื่องเมื่อคืนก่อนนะครับ ก็ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อันดับแรกต้องขอบคุณ พี่น้องที่มาฟังกันเยอะครับเมื่อวานนี้ผม วางโต๊ะไว้ประมาณ 2,500 โต๊ะนะครับ ตอนแรกเนี่ยตอนช่วงที่ฝนยังไม่ตกนี่ก็ถือว่าเต็มนะครับเพราะว่าบางส่วนนั้นไปนั่งฟังอยู่ในเต็นท์นะครับก็เฉลี่ยคนก็ประมาณเกือบ 3,000 คนเมื่อวานนี้ที่เห็นนะครับ แม้ว่าท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านจะไม่มานะครับแต่ พวกเราหลายคนที่ติดตามข่าวอยู่สนใจการเมืองก็ไปฟังกันนะครับ เพราะว่าท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์นั้นท่านติดภารกิจที่ยะลาครับเพราะว่าใครที่ดูข่าวจะเห็นนะครับว่า วันก่อนมีการระเบิดกันหลายจุดแล้วก็มีการเอาธงชาติมาเลเซียมาแขวนไว้ในพื้นที่ประเทศไทย ต้อง103 จุดนะครับมันเยอะมากนะครับ ท่านหัวหน้าก็ มีสสอยู่ที่ยะลานะครับท่านสสประเสริฐนะครับก็เลยเชิญท่านไปเฉพาะกิจนะครับเมื่อวานนี้ ต้องกราบขอโทษด้วย ก็อันดับแรกก็อย่างที่ต้องเรียนขอบคุณนะครับก็คือพี่น้องที่ให้ความสนใจแล้วก็ไปกันเยอะครับผมเองนี่ก็ ใช้คำว่าวิ่งกันเป็นแบบยุงตีกันเลยนะครับเพราะว่าห่วงก็ห่วงเรื่องฝนนะครับ เรื่องเก้าอี้นะครับเรื่องระบบไฟเรื่องเจ้าหน้าที่ต่างๆก็เตรียมกันอย่างเต็มที่นะครับ ก็เทวดาท่านเป็นใจช่วงหนึ่งนะครับท่านก็ ช่วง 4 โมงเย็นนี่แดด จ้าเลยนะครับสว่างเลยครับแล้วก็สว่างไปจนถึงประมาณสักเกือบทุ่มหนึ่งนะครับ ก็มาอั้นไม่อยู่ก็ประมาณช่วงทุ่มครึ่งนะครับก่อนที่ท่าน สุเทพเทือกสุบรรณจะขึ้นพูดนะครับท่านนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับท่าน ขึ้นพูดตอนนั้นฝนตกประมาณทุ่มครึ่งถึงประมาณเกือบ 2 ทุ่มนะครับ ก็เป็นช่วงประมาณ30 นาทีที่มีฝนตกลงมาแต่พี่น้องก็ไม่หนีครับหนีหลบเข้าไปอยู่ในเต็นท์ที่เราเตรียมไว้นะครับ พอฝนหายก็ย้ายเก้าอี้ออกมานั่งฟังกันต่อนะครับ ก็เมื่อวานนี้จัดที่สวนขอบฟ้านะครับบางคนยังไม่เข้าใจนะครับจำไม่ได้คนอยู่ในตลาดมาตั้งแต่ เด็กๆก็ยังจำไม่ได้ว่าสวนขอบฟ้าคืออะไร จริงๆมันก็คือตลาดนัดของถมสองนะครับอยู่ตรงสันคูนะครับในช่วงที่ถนนตัดใหม่ระหว่างสันคูไป ออกสับไฟไปทางถนนกำแพงเพชรนะครับ ก็ มันเป็นที่ประมาณ10 ไร่นะครับผมกับท่านกำนันสมควรได้คุยกันแล้วว่าตรงนี้น่าจะเหมาะเพราะว่า ไม่ไปกวนใครแล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนดี แต่เดิมเนี่ยเราจัดกันทุกครั้งนะครับประชาธิปัตย์นี่ถ้าเกิดเวทีใหญ่เนี่ย ไม่มีที่ไหนแล้วครับโรงเรียนประชานุเคราะห์นะครับ เพราะว่าสถานที่กว้างแล้วก็รับรถได้เยอะครับ แต่ปีนี้เนี่ยทำไม่ได้ซะแล้วนะครับเพราะว่า มีห้างบิ๊กซีไปเบียด สนามไปสักครึ่งหนึ่ง และอยู่ในระหว่างก่อสร้างด้วยก็ เลยไม่มีสถานที่ผมก็มองไปรอบๆแล้วจะเหลือที่ไหน ก็แทบจะไม่มีนะครับมีที่หนึ่งที่ปลอดภัยก็คือ <coughs> สนามกีฬา 4,000 ที่นั่งนะครับแต่ก็ไม่อยากไปรบกวนเพราะว่าเป็นที่ราชการก็เลย เอาที่เอกชนนี่แหละครับก็ได้ที่สวนขอบฟ้า สถานที่สวยครับเมื่อวานไปวางผังไว้ รถเข้าออกก็สะดวกดีนะครับก็ นั่นคือข้อที่1นะครับข้อที่2ก็ต้องขอบคุณท่าน เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านผู้การนะครับ ที่ท่านได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปอำนวยการอย่างเรียกว่า เต็มรูปแบบนะครับมีการตั้งด่านมีการตรวจมีการเตรียมอะไรไว้นะครับ เยอะเลยครับแล้วก็ทุกอย่างก็ปลอดภัยเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะครับแล้วก็ ที่ท่านทำงานกันเหนื่อยเมื่อวานนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยใจจริงนะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านปรีชาเรืองจันทร์นะครับท่านดร.ปรีชา ผมแจ้งท่านไปครับว่า เดือนนี้นะครับอาจจะมีผู้ใหญ่มาจากพรรคฝากท่านช่วยดูแลด้วย ก็เรียบร้อยดีครับ มีคนไปประสานงานเรียบร้อย แล้วก็เมื่อวานต้องขอบคุณอย่างมากเลยนะครับก็คือ พี่น้อง ใช้คำว่าหลากสีแล้วกันนะครับพี่น้อง ที่ อำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ไม่มีอะไรเลยครับการปราศัยการขึ้นเวที คนที่มาทุกคนปลอดภัยเรียบร้อยดีและไม่มีการกระทบกระทั่งแม้แต่นิดเดียวนะครับอันนั้นต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับเพราะเราเป็นคนนครสวรรค์ด้วยกันนะครับ กิจกรรมใครมาเราก็ต้อนรับหมดนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ แล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าบรรยากาศในงานเป็นยังไง ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 4 โมงนะครับโดยท่าน แรกก็คือเป็นพิธีกรรายการฟ้าทลายโจรนะครับใครที่เป็นแฟน บลูสกายทีวีเนี่ยก็จะรู้นะครับท่าน เป็นนักจัดรายการฝีปากกล้านะครับก็ท่านจะมาช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะครับของทุกวัน หลังจากนั้นก็มีคุณชวนนท์นะครับ นามสกุลผมจำไม่แม่นนะครับ จากสายล่อฟ้านะครับซึ่งเป็น1 ใน 3นะครับ ท่านสิริโชคท่านติดไปกับหัวหน้านะครับแล้วก็ท่านสุด เทพไทยเสนพงษ์นั้นท่านมีภารกิจก่อนนะครับ ก็มาหลังจากนั้นก็มี ท่านชำนิศักดิเศษนะครับท่านวิทยาแก้วภราดัย ท่านนิพิษอินทรสมบัตินะครับท่าน อาคมเอ่งชวนนะครับแล้วก็สสอื่นๆอีกเยอะเลยครับเมื่อวานเล่นกันตั้งแต่ เริ่มกันตั้งแต่ 5 โมงเย็นไปจนถึง 3 ทุ่มนะครับ ตบท้ายนั่น ท่านกำนันสมควรท่านก็ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้มีชื่อเสียงด้านลำโพงนะครับ ท่านบอกว่าตั้งเวทีขนาดนี้แล้วเนี่ย จะหยุดไปเฉยๆก็อะไรอยู่นะครับก็เลยเตรียมดนตรีมาให้นะครับมีกระแตกระต่าย มีนนทิยามีหลายๆคนนะครับ แต่กว่าจะได้เล่นเนี่ยก็ 3 ทุ่มเศษๆไปแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวาน ท่านสุเทพท่านเปิดใจครับหมดเลยครับท่านพูดอยู่ชั่วโมงเศษๆนะครับ เกี่ยวกับ สถานการณ์ต่างๆของท่านนะครับในแง่การเมืองในแง่ที่ถูก DSI สอบนะครับ ว่างานจะเลิกก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับก็เลยเวลาไปพอสมควร แล้วก็มีดนตรีต่อโดยท่านกำนันสมควรอบอ้อมนะครับท่านก็นำนักร้องนะครับแล้วก็วงดนตรีของท่านเนี่ยมา ขับกล่อมเลยด้วยนะครับก็จบด้วยดีครับผมกลับมาถึงบ้านประมาณ 4 ทุ่มเศษๆนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่หนองกรดหนองกระโดนนะครับ บางม่วงนะครับบ้านแก่งบ้านมะเกลือนะครับ บึงเสนาทนะครับ แล้วก็ ทุกๆคนนะครับที่เป็นพวกเป็นทัพเป็นพวกกัน ก็มาช่วยกันนะครับพาคนมาชวนชักชวนกันมาฟังกัน ล้นหลามเลยนะครับก็ไม่ลืมกันนะครับจะจำกันไว้นะครับมีอะไรที่ผมจะตอบแทนได้ ก็จะตอบแทนให้จนถึงที่สุดนะครับอันนี้จะเป็น ภาพรวมของเมื่อคืนนี้ครับ สำหรับเหตุการณ์บ้านเมืองอาทิตย์ที่แล้ว ในสภาก็เรื่อยๆครับไม่มีอะไรมาก ทางรัฐบาลเขาก็ยังไม่กล้าเอา กฎหมายปรองดองขึ้นนะครับ วันพุธพอมีการพิจารณากันจะถึง เรื่องสำคัญนะครับก็คือพรบปรองดอง ทางฝ่ายรัฐบาลก็เอาเรื่องอื่นขอแทรกขึ้นมาครับ ขอเลื่อนวาระเรื่องอื่นๆนะครับขึ้นมา คั่นพรบปรองดองอีก13รายการนะครับ นั่นก็หมายความว่า จะมีการพิจารณาไปอีก13เรื่องก่อนจะถึงพรบปรองดอง แต่กฎหมายปรองดองนี่ก็ยังไม่ถอนออกไปนะครับ ถือว่าใช้คำว่าเลื่อนไปก่อนนะครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญก็เหมือนกันครับก็ยังถือว่าเลื่อนออกไปเฉยๆครับ ก็พิจารณากันได้ประมาณสัก 4 โมงเย็นกว่าๆครับประธานก็ปิดประชุมแล้วไม่ถึง5 โมงผมจำได้ ก็สสหลายคนก็งงครับเพราะว่าปกติในสมัย ของประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลนะครับ ประชุมกันตั้งแต่9 โมงเช้าครับไปเสร็จเอา2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับ เวลาโทรบอกที่บ้านก็จะบอกว่า ไม่ว่างนะครับเพราะว่าต้องประชุมตลอด แต่2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย 3-4 โมงก็ปิดประชุมแล้วครับ พอปิดประชุมสสบ้านนอกอย่างเราเนี่ยครับ เพราะว่าไปกรุงเทพทีก็กลับบ้านจะกลับมาก็กระไรอยู่นะครับก็ต้องอยู่ค้าง ก็เกิดภาวะบางทีก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนะครับก็ นั่งจับเข่าคุยกันตามร้านอาหารบ้างนะครับ 2-3 ทุ่มถึงจะแยกย้ายกลับไปนอนกัน อาทิตย์ที่แล้วไม่มีอะไรครับแต่วันพฤหัส ช่วงเช้าผมได้หารือ ปัญหาความเดือดร้อนอยู่2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเรื่อง ขยายช่องสะพานเดชาติวงศ์นะครับก็ที่เห็นอยู่นะครับรถมันติดนะครับ เรื่องที่2ผมบอกว่าให้สร้างสะพาน ข้ามแม่น้ำแห่งใหม่ได้แล้วครับแถว ไม่เรียกว่าแม่น้ำ น่านนะผมจำไม่ผิดนะปิงวังยมน่านใช่ครับ ตรงที่สมมุติว่าเรามาจากป้อมหนึ่งนะครับแล้วเราข้ามสะพานไปบึงเสนาทแล้วเนี่ย จากบึงเสนาทเนี่ยถ้าตรงไปเนี่ยมันจะไปผ่านวัดทองธรรมชาติหรือ ชื่อทางการเขาเรียกว่าวัดปากน้ำโพเหนือนะครับ ตรงนั้นนะครับ มันเป็นที่เหมาะนะครับมีการเวนคืนรอไว้แล้วครับจะสร้างสะพานอีก ข้ามแม่น้ำอีกช่วงหนึ่ง ถ้าได้สะพานตรงนั้นปุ๊บเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยเวลาคนเบื่อ สะพานเดชาตอนเย็นนะครับเย็นวันเสาร์เย็นวันอาทิตย์เนี่ยครับ ไม่อยากติดเนี่ยไม่ต้องขับรถมาขึ้นสะพานเดชาครับ ขับย้อนไปที่ป้อมหนึ่ง แล้วก็ข้ามสะพานสองสะพานปุ๊บก็จะไปออกถนนสาย นครสวรรค์ชุมแสงครับแล้วก็ขับย้อนกลับผ่านแมคโคร เข้ากรุงเทพได้เลยครับอันนี้ก็เป็น ทางเลือกหนึ่งนะครับผมพยายามเร่งนะครับที่ จะทำให้ ทางกรมทางหลวงเนี่ย บรรจุในงบปี57ให้ได้คำว่า57ก็ ตอนนี้56เสร็จแล้วครับ งบประมาณเสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะดันอะไรเราต้องดัน57แล้วครับถ้า57แล้วก็มิถุนาหน้าก็มาดูกัน แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ผมมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับก็คือ เป็นข่าวก็คือทางสสทั้งหมดนะครับนครสวรรค์เนี่ย ข้อดีครับในสสสมัยนี้ก็คือว่า อายุไล่เลี่ยกันครับ40กว่าๆทั้งนั้นนะครับมี50กว่าลง มาสักคนสองคนเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นท่านนุกูลนะครับ ตัวผมเองนะครับท่านสสวราพรนะครับท่านสสต้นทายาทนะครับแล้วก็ ท่านสัญชัยอินทรสูตรเนี่ย สัญชัยวงศ์สุนทรครับโทษทีครับสสบรรพต ก็ได้คุยกันครับก็ตกลงกันว่า อันไหนที่จะเป็นการพัฒนาบ้านเมืองเนี่ย เราก็จะไปข้างหน้าด้วยกันนะครับตอนนี้เนี่ย นี่เป็นข่าววงในก่อนนะครับก็คือ พวกเราได้ช่วยกันที่จะ เข็นพระราชบัญญัติ มหาลัยนครสวรรค์ขึ้นแล้วนะครับ ก็มีการส่งเรื่องเข้าในระบบละ ตอนนี้ก็อยู่ที่ท่านนายกครับเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ถ้าท่านนายกเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องด่วน แล้วก็ท่านเห็นชอบด้วยในหลักการเนี่ยท่านก็จะเซ็น รับ พระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับให้เข้ามาประชุมในสภา ถ้าเกิดท่านนายกท่านเซ็นรับเนี่ย เรื่องก็จะเข้าในสภาครับผมว่าใช้เวลาอีกสักประมาณ 5-6 เดือนนะครับหรืออาจจะเป็นการประชุมสมัยหน้าเนี่ย ก็จะได้เห็นนะครับซึ่งถ้าเกิด ฝ่ายรัฐบาลเห็นด้วยผมเองก็เสนอร่วมด้วยนะครับ ถ้าเกิดได้เข้าไปพิจารณาร่วมกันเนี่ย ก็จะได้ ผ่านวาระหนึ่งแล้วเราก็ตั้งกรรมาธิการขึ้นมา แล้วเราก็ดูวาระ2วาระ3ไปนะครับก็คงใช้เวลาประมาณสัก ผมเดานะครับอย่างเร็วนะครับ ประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็คงจะเห็นหน้าเห็นหลังนะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้า เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองครับ ก็คือเรื่องของการตั้ง โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์แห่งใหม่นะครับ ที่ผมพูดในรายการนี้มาตลอดนะครับก็คือ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการขอพื้นที่กับทางทหารนะครับ วันก่อนมีโอกาสได้เจอท่านผู้ว่านะครับ แล้วก็ได้คุยกัน ท่านผู้ว่าก็แจ้งข่าวความคืบหน้าว่าขณะนี้เนี่ย ทางกลาโหมเนี่ย โดยหลักการเนี่ยเขาไม่ปฏิเสธแล้วครับ เพราะว่าที่ของเขามีอยู่ ถ้าให้กับหลวงเพื่อจะไปใช้ประโยชน์สาธารณะเนี่ย ทหารเนี่ยเขา โอเคอยู่แล้วครับ สถานที่ก็จะบริเวณ เลยทางเลี่ยงเมืองมาหน่อยนะครับแต่ก่อนถึงสนามกอล์ฟ ถ้าท่านมาจากกรุงเทพเนี่ย มาจากเขาทองเนี่ยครับ ก็จะขับเข้ามาแล้วก็พอเลยทางเลี่ยงเมืองที่จะไปกำแพงครับ ระยะ10 กิโลเมตรนะครับจากตรงนั้นเนี่ย เข้าเมืองเนี่ย จะมีช่วงหนึ่งก่อนที่จะถึงสนามกอล์ฟนะครับก็คือถึงค่ายเราเนี่ยนะครับค่ายจิรประวัติเนี่ยนะครับ ก็ จะมีที่ว่างอยู่บริเวณหนึ่งซึ่งอันนี้ทหาร เขากะไว้ว่าถ้าเกิดจะให้ก็จะให้กับทางโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ทาง ปลัดกระทรวงสาธารณสุขและตัวท่านรัฐมนตรีเนี่ยบอกโอเคครับงบประมาณเตรียมไว้ให้ ขอให้ทางทหารเนี่ยอนุมัติให้เขาเช่นนั้นเนี่ยเขาจะทำให้ทันทีนะครับ ก็อยู่ในระหว่างขออนุมัติแบบเป็นทางการนะครับผมมองแล้วเนี่ย เรื่องนี้ ก็คงจะใช้เวลา อีก 2-3 เดือนนะครับกว่าจะรู้ผลนะครับก็ไปรู้เอาประมาณเดือน ตุลาพฤศจิกาประมาณนี้ครับประมาณปลายธันวา แล้วคงมกรานะครับก็จะเริ่ม ทางกระทรวงสาธารณสุขถ้าได้รับจดหมายตอบเป็นทางการเกี่ยวกับการได้รับมอบพื้นที่ ก็คงจะเริ่มที่จะบรรจุงบ ในปี 57 คิดว่าน่าจะทันนะครับอาจจะใส่ไว้สัก 40-50 ล้านเอาไว้เป็นจุดเริ่มต้นก่อนนะครับแล้วก็ปีต่อๆไปค่อย ของบเพิ่มขึ้นนะครับอันนั้นก็เป็น ความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมมาเล่าให้ฟังก่อนก็คือ ผมคิดว่า ในป่าน้ำโพของเรานะครับในป่าน้ำโพแล้วก็นครสวรรค์เนี่ยครับในภาพรวมด้วย สิ่งหนึ่งที่จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจของบ้านเราโตได้เนี่ยก็คือการท่องเที่ยวครับ สังเกตไหมครับว่า ใครมานครสวรรค์ในเรื่องของฝากเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่า จะมีคนถามเกี่ยวกับเรื่องของฝากเยอะเลยครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ธุรกิจของฝากเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับคนมาเที่ยวด้วยนะครับ ถ้าเรากระตุ้นให้มีกิจกรรมในนครสวรรค์เยอะๆนะครับ ดึงคนมาจากต่างพื้นที่เข้ามาแวะมากินมาเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย เงินก็จะหล่นอยู่ในนี้เยอะครับก็เลยตั้งใจว่าปีนี้เนี่ย จะหาทางส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เยอะหน่อย ผมก็โชคดีครับได้คุยกับ รองผู้ว่าการท่องเที่ยวท่านก็บอกว่า ถ้าผมอยากได้อะไร ก็ช่วยบอกแล้วท่านช่วยได้ท่านจะช่วย ตั้งใจไว้ว่าปีนี้เนี่ย จะทำให้ตรุษจีนนครสวรรค์เนี่ยดัง แบบในอดีตนะครับ ผมจำได้นานมาแล้วนะครับเรามีการถ่ายทอดสด และตรุษจีนนครสวรรค์นี่ดังที่สุดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดขอโฆษณาแถมให้หน่อยนะครับอย่างบริษัทเป๊ปซี่นะครับหรือเสริมสุขเนี่ย สมัยก่อนผมจำได้ว่าก่อนการ งานจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะทำสปอตยิงไปนะครับที่ช่อง5บ้างหรือช่องอะไรบ้างนะครับโฆษณาเกี่ยวกับเทศกาล ตรุษจีนปากน้ำโพ หลังๆเนี่ยช่วง10 ปีหลังเนี่ยไม่ค่อยมีโฆษณาครับไม่มีการ ออกทีวี ปีนี้ตั้งใจว่า จะให้มีการถ่ายทอดสดแล้วก็มีการออกสปอตโฆษณา ก่อนที่จะถึงวันเลือกวันแห่นะครับ ให้นครสวรรค์ดังๆนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ย ตรุษจีนเนี่ยขับมาจากกรุงเทพนี่เจอหลายด่านนะครับ เจออยุธยา เจอสุพรรณก่อนครับ สุพรรณก็จัดงานตรุษจีนครับ มาถึง อยุธยาก็มีงานครับเหลือเชื่อนะครับ เลยมาถึงสิงห์บุรี ก็ยังมีครับงานเมื่อก่อนเป็นนกฟางหุ่นฟางนะครับอุทัยนะครับ ก็คือมากันเรื่อยๆระหว่างทางเนี่ยก็จะมีงานดักมาตลอดทางครับ มาสมัยก่อน30 ปีที่แล้วมีแต่นครสวรรค์ที่เดียว เดี๋ยวนี้ก็มีมาเรื่อยครับคนจะมานครสวรรค์นี่ก็ ลด ไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่ เราก็จะเอาบรรยากาศแบบนั้นกลับมาครับอยากให้ ปากน้ำโพกลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะได้เศรษฐกิจจะได้ดีครับ พวกเราจะได้มีกินมีใช้กันนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่อง หลักๆนะครับที่เล่าให้ฟังว่าตั้งใจจะทำอะไรบ้างนะครับสำหรับ อาทิตย์หน้านะครับตะกี้ผมเกริ่นไว้นะครับว่า เดี๋ยว หลังจากที่ออกรายการเนี่ยครับกลับไปผมก็จะไปเตรียมตัวแล้วก็จะไป เข้ากรุงเทพนะครับขับรถไปอีก3 ชั่วโมงนะครับเขานัดไว้ บ่ายโมงครึ่ง นะครับ ก็คงออกจากนี่ประมาณสัก 10:30 น.นะครับ แล้วก็บ่าย 3ก็จะไปที่ประเทศไต้หวันนะครับก็ ไปในฐานะตัวแทนฝ่ายไทยเนี่ยนะครับ ไปแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ด้านทางเศรษฐกิจนะครับ เขาเชิญไปอยู่5ท่านผมอยู่ใน1 ใน 5ด้วยนะครับ หลังจากที่ผมไปฟิลิปปินส์มาแล้วนะครับก็จะ ไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับก็คือเป็นตัวแทนทูตทางการค้าของไทยด้วยนะครับและเป็นตัวแทนทางด้านนิติบัญญัติด้วย มีอะไรที่เราจะไปส่งไปขายที่ไต้หวันได้ผมก็จะพยายาม และมีอะไรที่ผมสามารถนำของมาจากไต้หวัน แล้วก็มาขายให้กับเมืองหรือก็มาแนะนำให้กับพ่อค้าเมืองไทยเอามา ทำธุรกิจต่อได้ก็จะทำนะครับที่เห็นได้ชัดนะครับ เครื่องจักรในการผลิตขนมโมจิเราเนี่ยนะครับ มาส่วนใหญ่นี่มาจากไต้หวันทั้งนั้นนะครับผมจำได้น้องชายผมเนี่ยเคย เอาคาตาล็อกมาให้ดูนะครับ เครื่องปั้นขนมใส่ไส้ต่างๆเนี่ยครับไต้หวันเขาเก่งมากครับ เขาก็จะมีเครื่องจักรทันสมัย และสมัยก่อนโมจิของเราเนี่ยใช้มือปั้นเอานะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ขายดีจนมือปั้นกันไม่ไหวแล้วครับใช้เครื่องจักรกันเกือบทุกคนนะครับ ไปเที่ยวนี้มีโอกาสก็จะถามเขาว่ามีเครื่องจักรอะไรใหม่ๆบ้างไหมนะครับถ้าเขาพาไปดูได้ก็จะเป็นพระคุณมากนะครับ สำหรับในสภา ก็คงไม่มีอะไรครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่า รัฐบาลพยายามชะลอเรื่องรัฐธรรมนูญกับเรื่องปลองดองออกไป ฉะนั้นในระหว่างเนี้ย ก็จะไม่มีเรื่องอะไรที่มัน แบบเรียกว่าเป็นประเด็นร้อนหรอกครับ รัฐบาลประคองพยายามประคองจะให้ รัฐบาลนี้อยู่ได้นานๆเรื่องร้อนๆนะครับที่จะเป็นประเด็นอาทิตย์หน้าครับคงจะไม่พ้นเรื่องของการส่งออกครับ ส่งออกที่ท่านรัฐมนตรีกิติรัตน์นะครับออกมาพูดตอนมกราต้นปีบอกว่า ปีนี้จะส่งออก 15% ตอนหลังมาแก้เป็น 9% แล้วก็บอกว่า ได้รับอนุญาตให้โกหกได้นะครับเพื่อจะได้ ให้ประชาชนมีความหวังนะครับ แต่ตอนนี้มันเจ็บกว่านั้นครับเพราะว่า 9% ก็ไม่ได้ครับ สำนักเศรษฐกิจออกมาบอกแล้วครับเหลืออยู่ 5-6% เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยส่งออกจะเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะ ส่งออกไม่ได้แล้วเมืองไทยมันจะมีผลยังไงครับเมื่อวานนี้ก็มีคนมาบ่นแล้วครับ เมื่อก่อนขายข้าว ใช้คำว่าจำนำข้าวแล้วกันนะครับ จำนำได้ก็สัก 12,000 นะครับ ทั้งที่ราคากลางประกาศไว้ 15,000 นะครับแต่โอเคโดนความชื้นไปอะไรไปก็ สัก 12,000 ก็ถือว่าเป็นธรรมนะครับ แต่เมื่อวานนี้บอก บางคนได้ 10,000 กับ 500เองครับ เริ่มจะเกาะที่ระดับหมื่นแล้วบางทีอาจจะไม่ถึงหมื่นแล้วนะครับ 8-9 พัน และถ้าขายสดได้อย่างนี้ครับแต่ถ้าเกิด ประทวนเนี่ยเอาไปจำนำเนี่ยต้องรอเงินอีก2 เดือนนะครับไปตุลาแล้วนะครับเงินถึงจะออกมา ก็เริ่มเป็นปัญหานิดๆนะครับนั่นไงครับพอเราส่งออกไม่ได้ ของมันจะอั้นอยู่ตามโกดังต่างๆอั้นอยู่ตามโกดังต่างๆธกส.ก็ไม่มีเงินกลับไปหมุนนะครับ ตอนนี้ธกส.ออกมาบอกแล้วครับว่า ถ้ารัฐบาลจะ ให้ช่วยอีกปีหน้าเนี่ยธกส.ไม่มีเงินแล้วนะให้ไปกู้เงินมาจากที่อื่นก็ได้ และให้ธกส.บริหารให้เอาแต่ถ้าจะมาให้เงินธกส.ออกไปก่อนธกส.บอกไม่เอาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ สำหรับพี่น้องที่ ทำนาอยู่นะครับช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะได้รอบนี้ครับคนที่จะทำนาปังก็จะเริ่มทำนาได้แล้วครับ หลังจากที่รอฝนทิ้งช่วงมาสักพักหนึ่ง บ้านเราคงน้ำไม่ท่วมแล้วครับตอนวันนี้ยังไม่มีข่าวอะไรนะครับบึงเสนาก็ยังปกติดี ทุกอย่างก็ยังปกติดีนะครับ ก็คงจะราบรื่นผ่านไปปีหนึ่งนะครับ ผมว่าดีแล้วครับ แต่ปีนี้น้ำท่วมอีกผมว่า ระบบเศรษฐกิจของนครสวรรค์นี่รับไม่ไหวแน่นะครับ และพวกเราก็รับไม่ไหวครับเพิ่งควักเงินทาสีซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่กันไปยังไม่ทันเสร็จเลยครับ ถ้าจะมาโทษกันปีนี้นี่ก็ไม่ไหวครับ นั่นก็เป็นเรื่องหลักๆนะครับ ที่นำมาเล่าให้ฟังในอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์หน้าไม่ติดธุระอะไรนะครับคิดว่าผมอยู่ครับและผมก็จะมา เป็นปกติมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับเพราะว่าผมถือเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งที่จะมารายงานให้ฟังว่าสสของท่านเนี่ยทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาล ก็ทำงานได้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คงใช้เวลา เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับแล้วก็ใครที่ไปฟังรายการผ่าความจริงเมื่อคืนนะครับ แล้ววันนี้เปิดวิทยุอยู่นะผมก็ขอให้บอกให้รับทราบนะครับว่าผมขอบคุณจริงๆนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในเมื่อวานนี้นะครับเพราะถ้าไม่มีท่านเนี่ย งานเมื่อวานก็คงไม่สำเร็จไปด้วยดีนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับอาทิตย์หน้าผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าไปไต้หวันนั้นมีอะไรดีกับประเทศเราบ้างครับ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ